อะไรฟ้า เฮ้ย ทำอะไรของแก
ส่งแจมมาดิ
พูดอะไรของแกฟ้า
มีปัญหาเหรอนี่ป่ะ เฮ้ย
คิดว่ามนุษย์จะมีปัญญาสู้ออฟฟิน็อกได้อย่างนั้นเหรอ นี่ เอามา นี่ ดูของจริง จึกจึกจึก แปลงร่าง ดูแล้วจำเอาไว้ โอ้ แค่นี้ก็หล่อเหมือนพระเอก
ไม่จริงนะ ทาคุมิไม่ได้นะ
อะไรนี่ ซัก
ทาคุมิ
มานี่เลยไป โอ้ย
พอทีเธออย่าทำแบบนี้เลยนะ
เฮ้ยอะไร เจ้าอุ้ยโอ้ โอ้ โอ้ อุ้ย เฮ้ยนี่ อุ้ย โอ้ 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 หมดหล่อเลย
ทาคุมิ
แปลงร่าง
ทำไมสะบัดทำไมสะบัดมือทำไมโอ้ยโอ้โห นี่มั่งดิมั่ง โอ้ย โอ้ นี่ ช่วงลองของจริงโอ้โหโอ้ย เฮ้ยอะไรทำไมเมื่อกี้เราใช้ไม่เป็น เฮ้ย
ยา โอ้ว้า